แล้วก็เวลาเห็น Shopee มาโอ้โหพี่พรจะกินแล้ว
นี่พวกมึงอะปฏิบัติไม่เท่าเทียมแบบไม่มีใครลุกกระดิกตัวเลยเนี่ยขนส่งอะเห็นไหมทุกคนมันคือคอนเทนต์นะคะนี่ปฏิเนี่ยดูไม่มีใครลุกเลยปฏิบัติการปฏิบัติของพวกมัน เดี๋ยวไปแอบทำกันนะคะทุกคน พี่หนูขอถ่ายอันนี้หน่อยนะ ยิ่งขายไม่ดีอยู่ พวกแกนะพวกแกปฏิบัติไม่เท่าเทียมมึงดูสิแทบไม่ลุกขึ้นไปหยิบให้เขาแถมไม่พอนะแหมบางบางคันอ่าขนส่งไหนดีนะแทบจะจะเชิญเขาเข้าห้องนี้นู่นนี่ดูไม่ลุกเลยเนี่ยพี่เขาต้องลุกมาลากออกไปเองนู่นน่ะพวกมึงดูดิเนี่ยการปฏิบัติของพวกมึงอ่ะเนี่ยสังคมไทยดูไว้นะคะนี่ดูไว้เลย ดูไว้พวกมันอ่ะ นี่ไม่หลอกอะไรอย่างมึงนะกูไม่ตัดตรงเนี้ยกูไม่ตัด
ตัดใหญ่ตัดออกอากาศไม่ตัดตัดออกอากาศ
มึง มึงอะเงียบเลยมึงท้องแล้ว
มันบอกว่าอย่าให้หมดต้องหลาย
เออเนี่ยปฏิบัติไม่เท่าเทียมดูดิพี่เขาน่าสงสารมากมึงลากออกไปจากตรงนู้นอะไปนับเองเช็คเองคือแบบพวกมึงแบบไม่ไม่ไม่มีกรีดการ์ด